คุยกับฝรั่ง ห้า เคล็ดลับ หนึ่ง ถ้าฝรั่งไม่ยอมเปิดกล้องภายในวันสองวันที่คุยกันหยุดคุยดีกว่าอย่าเสียเวลา เพราะถ้าเขาสนใจจริงๆ เขายอมเปิดกล้องแน่นอน ไม่ต่างกับคนไทยเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ยอมเปิดกล้อง แสดงว่าเขามีแฟนแล้วหรือเขาเป็นสแกมเมอร์ สอง อย่ายอมเป็นแฟนกับใครก่อนที่เจอในความจริง อย่ารักใครก่อนเจอตัวจริง เพราะทางออนไลน์เราไม่มีทางรู้เขาเป็นยังไงบ้างในความจริง จึงเผื่อใจไว้ดีกว่า สาม อย่าขอและอย่ารับเงินจากเขาก่อนที่เจอเขาครั้งแรก ยิ่งถ้าขอเงินดูไม่ดีอย่างหนักเลยในสายตาของฝรั่ง สี่ เปิดใจกว้างมากเพื่อรับความคิดใหม่ๆจากฝรั่ง เพราะเขาเติบโตในคนละสังคม คนละวัฒนธรรม มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างมากกับสังคมไทย ถ้าเป็นคนที่ยึดติดกับประเพณีตัวเอง อย่ามีแฟนฝรั่งดีกว่า ห้า ควรเรียนภาษาอย่างจริงจังก่อนที่จะเริ่มคุยกับฝรั่ง เพราะถ้าคุยไม่รู้เรื่อง มีปัญหาตามมาที่หลังแน่นอน อาจจะตอนแรกตลกขำคุยงูปลาปลาแต่หลังๆก็ไม่สนุกอีกแน่นอน เพราะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ และคุยไม่รู้เรื่องกัน พี่น้องคิดยังไงเรื่องนี้